เพกกระเพกไม่ทันฝูงก็นั่งลง
โอ้โฮ
ลุกขึ้นไปอีกโอ้เห็นแล้วน้ำตาจะไหล เคยเจอ เมื่อวานของน้องของตาอีเห็นไหมตาอี ของน้องเนี่ยนะก็ผูกมันก็วัวผูกมันพันกันตาย
ฮะ
มันผูกแล้วมันเชือกมันถึงกันใช่ไหมวัวสองตัวมันถึงกันมันพันกันใช่ไหม มันพันกันแล้วมันก็ล้ม
คนละหลัก
อืมคนละหลักแต่มันถึงกัน
อา
เชือกมันยาวมันถึงกัน แล้วมันก็เดินวนไปวนมามันก็พันกันใช่ไหม
ครับ
มันก็เจ้าของ ว่าจะมาก็มันพันกันมันล้ม ลุกไม่ขึ้น
อ๋อ
อืมสุดท้ายก็ตายไม่มาแล้วนี่
ครับผม อันนี้คือวัวปล่อยนะ
วัวปล่อย
<chuckles> ไหนครับคุณอา
สับให้มันเล็กๆเลยอ่ะแล้ว
อ่ะไหนลองสาธิตให้ดูสักชิ้นหนึ่งดิ
สับเออสับเป็นเล็กๆสับตรงนี้นะ
ขนาดไหน อ่ะ
เล็กๆอย่างนี้นะ
อ๋อ ถ้าซอยอย่างนี้นะ
เออซอยเล็กๆให้เขาใส่กระรำอะไรนี่เขากินนะ แต่ถ้าเห็นเจ้าอื่นนะเขา
อ๋อ ตัด
ตัดอย่างนี้ ใส่ปากเขาก็เคี้ยวงอบๆแต่ของเราต้องล่อ
อ๋อ
ต้องใส่รำใส่กากน้ำตาลเขาถึงจะกินนะ
ครับผม
แต่เรามันไม่ขี้เกียจไม่ใช่ว่าไม่มีเวลาหรอกเราขี้เกียจ
อืม
ที่จะมาซอยเล็กๆอย่างเงี้ยนะ
ครับผม เสียเวลา
เออเสียเวลาด้วยขี้เกียจไม่ได้เสียเวลาขี้เกียจ
โยนใส่น้ำง่ายกว่านะ <chuckles> แบบนี้นะ อ๋อ
อืมเนี่ย
ครับผม
เรียบร้อย
เป็นยาด้วย
อืมขอให้น้ำสะอาด
วันนี้มาเยี่ยมคุณอาคนเก่งของเรานะครับ พอดีคุณอาตัดกิ่งไม้ออก แล้วก็เอาบอระเพ็ดไปฝากแม่ที่บ้านนะครับ แต่สังเกตเห็นที่คอกนี้เนาะ อันนี้คือบอระเพ็ด แช่น้ำ
มันเยอะจัดเลยแช่ทิ้ง
แช่อย่างนี้เลย
แช่อย่างนี้เลยแล้วไอ้แช่กากน้ำตาลก็มี
แช่กากน้ำตาลก็มี
อืมเนี่ยไอ้นี่ก็มันเยอะจัดไง
ครับผม เหลือกินเหลือใช้ <laughs> อันนี้คือแช่ทิ้งเฉยๆ
วัวชาวบ้านเขาก็มากิน
เนี่ยนะ
อืมวัวปล่อยๆมาเดี๋ยวเดี๋ยวความที่เรา เริ่มปิดประตูนะ
อ่า
เขาก็มากินก็ช่างเขา
ครับผม
อืมไม่ได้ห่วงอืม
วัวปล่อย อ๋อที่นี่มีวัวปล่อยด้วย
โอ้ยเยอะแยะมาเป็นฝูง
ปล่อยปล่อยแบบไม่ได้สนใจอะไร
อืมปล่อยเป็นฝูง
อืม แต่ว่าของคุณอาผูกเนาะ
ถูก
ระหว่างปล่อยกับผูกอันไหนดีกว่ากันครับคุณอา
มัน ผูกมันก็อิสระ มันก็ไปทั่วแต่มันก็ไม่ดีดูกว่ามันจะเข้า คนที่เจอคนใจร้ายเนาะเขาก็ตีนี่เห็นไหมมาแล้วเห็นไหม
อ๋อ
เริ่มมาแล้วเนี่ย
อันนี้คือถ้าเจอคนใจร้ายก็ตี
อืมตีแต่มีอะไรก็เฟี้ยงก็เฟี้ยงเคยเจอแบบแข้งขาเขามีบาดแผลมามาเป็นคืบเป็นวาก็มี
ครับผม
ไม่รู้เขาโดนอะไรแต่คิดว่าเป็นของมีคมเนาะ
อื
คิดว่าของมีคมอ่ะเดินกระเพกกระเพกไม่ทันฝูงก็นั่งลง
ม โอ้โฮ
ลุกขึ้นไปอีกโอ้เห็นแล้วน้ำตาจะไหล เคยเจอ เมื่อวานของน้องของตาอีเห็นไหมตาอี ของน้องเนี่ยนะก็ผูกมันก็วัวผูกมันพันกันตาย
ฮะ
มันผูกแล้วมันเชือกมันถึงกันใช่ไหมวัวสองตัวมันถึงกันแล้วมันพันกันใช่ไหม มันพันกันแล้วมันก็ล้ม
คนละหลัก
อืมคนละหลักแต่มันถึงกัน
อ่า
เชือกมันยาวมันถึงกันแล้วมันก็เดินวนไปวนมามันก็พันกันใช่ไหม
ครับ
มันก็เจ้าของ ว่าจะมาก็มันพันกันมันล้ม ลุกไม่ขึ้น
อ๋อ
อืมสุดท้ายก็ตายไม่มาแล้วเนี่ย
ครับผม อันนี้คือวัวปล่อยนะ
วัวปล่อยแอด
<laughs> ครับผม คุณอาครับ ที่คุณอาบอกว่าเขาผูกคนละหลักแล้วพันเข้าด้วยกัน แล้วก็ตาย แต่ถ้าเป็นหลักเดียวกันไม่พันเนาะ
หลักเดียวกันก็พันหมายถึงว่าวัวสองตัวจะไม่ผูกคนละหลักแต่เจ้าของไม่ไม่ได้ไม่รู้ว่ามันถึงการวัวมันถึงกันแล้วมันเดินกินสวนไปสวนมันมาจ้ะเชือกนั้นมันก็พันกันใช่ไหม
อ่า ครับผม
พันกันพันพันมามันเกือบทั้งวันมั้งงี้เหอะ
อืม
มันก็ล้มแบบวัวมันผอมมันไม่แข็งแรงอะไรหรือวัวแก่อะไรก็แล้วแต่นะ
ครับผม
เขาก็ล้มเชือกมันก็พันมันก็รัดตัวอยู่อย่างนั้นนะ
ตายกี่ตัวครับ
ตัวหนึ่ง ตัวที่ผอมเพื่อแก่แล้วด้วยนะนะ
อ๋อ ครับผม
เห็นเขาว่าแก่แล้วด้วย
อันนี้คือสิ่งที่ต้องระวังเลยนะ
อืมระวังและไอ้ต้นต้นเนี่ยตอซังที่มันยาวๆนี่ก็มีสวนเหมือนกัน
ทำไมครับคุณอา
ถ้ามันเขายกขาไม่ขึ้นนะนะ
อืม
เชือกมันก็จะพันนี่มาแล้ว
ตอสั่งนะ
<laughs> ตอสั่งมันจะพันขา
อ๋อ
มันยกไม่ขึ้นมันก็จะพันขาหลายหลายรอบมีสิทธิ์ล้มของ นี่ก็เป็นของยายก็เป็นนะเคยเป็นต้องเป็นรออยู่ทุกวันนี้เลย
ครับผมอืม อืมอืม
เดี๋ยวเขาจะมาแล้ว
อันนี้คือวัวป่านะ <laughs> ไม่เป็นไรนะ อันนี้คือวัวป่านะผู้ชมครับ
อืมไม่ต้องอืม
ไม่ใช่วัวเรา
อืมมา
แต่เข้ามากินน้ำในบ้านของเรานะ
อืม แล้วแต่เขา
ทุกวันไหม
เป็นบางวัน
อ่า
เป็นบางวัน
ครับผม แต่ก็ให้กินแต่บางคนไล่ออกนะ
ให้กิน ไม่ได้หรอก
อืม นี่มันกำลังลังเลนะผู้ชมครับอืม
อืมอืมอืมเลย น่ารักจะตายเห็นไหมแต่มอง
ทำไมถึงบอกว่าน่ารักอ่ะผมถามหน่อย
ก็ดูดิ ก็ดูสิก็รู้มีคนมองก็เห็นไหมเขาก็ยังลังเลเห็นไหมเออเห็นไหม
อ๋อ จะเข้าไม่เข้าดี
เออเออเขารู้มีคนอยู่นะเขาก็ <laughs> เขาก็ไม่มาเขาก็รู้เขารู้เออ
เนี่ยเว้ย จะแอบมากินน้ำบ้านหลังนี้
เออเออมันก็เขาก็รู้
เขาจะแอบมากินนะ
มีเจ้าของเออมันคนเออมีเจ้าของรู้ไม่ไปขโมยของเขาหรอก
เออ
อันนี้เขาก็รู้ใช่ไหมมีเจ้าของอยู่เว้ย
อ่า เฮ้ย จะแอบมากินน้ำได้หรือเปล่าวะ
<laughs> เห็นไหม
เจ้าของก็ยืนดูอยู่เฮ้ย
อืมเห็นไหม
อันนั้นคุยกันว่า เฮ้ย มาตามแม่มา แม่เคยมากินหลายรอบแล้ว ถ้ากินอีกสักรอบจะเป็นอะไรใช่ไหม
รักนะน่ารักนะ
<laughs> โอ
เขาก็เลยไปเจ้าของอยู่กูก็เลยไป
้ ครับผม
แล้วก็วดไปนู่นมุดกินหญ้าตรงนั้น
อืม
อืมแต่นี่มุดไม่ได้แล้วเราทำรั้วแล้ว
แสดงว่าวัวเนี่ย ถ้าเจ้าของไม่อยู่เข้าแน่นอน อันนี้มันยังเกรงใจเจ้าของนะ
เก่งใจเก่งใจ
เฮ้ยเจ้าของเขาอยู่เว้ยอย่าเข้าไปกินนะเว้ย มันบอกกันเนาะ
อ๋อ
อ๋อ
บอกกันมันรู้รู้จะตายแต่เขาพูดไม่ได้
วัวนี่เหรอครับคุณอา
นอจับทุกอย่างรู้
มันรู้ มันรู้อะไรบ้างเอาเท่าที่เลี้ยงมาเนี่ย
อ่า ให้หยุดสั่งให้หยุดหยุดไหมหยุดให้ไปไปไหมพูดไทยด้วยนะไม่ใช่พูดเขมรนะ
ครับผม
เออวัวทุกควายทุกวันนี้
อืม
นี่เหมือนกันถ้าจะพาเดี๋ยวพาไปเอาไอ้เหยินนะก็จะวิ่งตามแล้ว
หมาน่ะ
หมาน่ารู้เวลา
ครับผม
นี่มันเยอะ
อันนี้คือต้นบอระเพ็ด
นี่
ที่เราสามารถที่จะเอาเป็นยาบำรุง
นะ ทำอะไรก็ได้
ยาถ่ายพยาธิได้เนาะ
เด็กเด็กที่จะให้ยานมอ่ะ
เอาบอระเพ็ดนี่
เคยใช้ไหม
ไม่เคยครับ
เคยโดนไหม
น่าจะเคยโดนนะจำไม่ได้เด็กแล้ว <laughs> ใช้ไงบ้างครับที่ที่เรา
อันนี้นะถ้าเป็นเด็กนะปลายหัวหัวนมให้แม่ของแม่นะ
ครับ ไม่ใช่พ่อจะ ขมปากนะ
ผมสิ
พ่อนะไม่ใช่ลูกนะ <laughs>
ลองไหม
เอาป้ายหัวนม
เอาไหมเอาไหมเออ
แม่นะครับสุดสุดท้ายพ่อนี่ขมแทนลูกนะ
เอาไหม โอ้ย ตอนตอนเด็กรู้สึกจะใหญ่ก็โดนนะ
ครับผม
เป็นแม่บอกงั้นแหละ
อืม ครั้งเดียวรู้เรื่องเลย
โอ้โห หายากเลยอะ
ครับผม อันนี้คือต้นบอระเพ็ดที่เราสามารถที่จะให้กินสดได้ กินแช่กากน้ำตาล หรือแช่น้ำเปล่าได้นะคุณอาเนาะ
นี่พวกพวกไก่เกยอะไรแล้วก็เมื่อก่อนนะพ่อเห็นเขาแช่น้ำให้เขากินนะ
ไก่นะ
อืม ตัดตัดแล้วแกก็ทุบๆใส่
อ๋อ
ในน้ำให้
ครับผม
วัวเขาให้ไก่ให้อะไรกินแล้วพ่อตามพ่อเขาบอกมาแหละ
อืม ครับผม
ทำต่อต่อกัน
ทุกวันนี้บอระเพ็ดหายากมากนะครับ
ยาก
แทบที่จะไม่มีใครปลูกเลยนะ
ยาก
ทำไมคุณอาถึงได้ปลูกไว้ครับ
ไอ้นี่พ่อเขาปลูกมา
ตั้งแต่รุ่นพ่อแล้ว
พ่อก็ปลูกแล้วแกก็ทำเราก็เห็นเขาอย่างนี้เราก็ตามมาใช่ไหม
อ๋อ
มาหลังๆเข้าป่าเห็นมาก็เลยเก็บมา
ครับผม
ปลูกต่ออีกป่ายาวเราเนี่ยนะ
ครับผม
เดี๋ยวนี้หายากแล้ว
ต้นบอระเพ็ดเนี่ยนะครับ
หายากเมื่อก่อนเราเข้าไปเนี่ยพันจะพันขาล้มเดี๋ยวนี้หายากแล้ว
อ๋อ เมื่อก่อนแทบจะที่จะพันขาเลย
อืม เดี๋ยวนี้หายาก
ครับผม คุณอาครับ เมื่อก่อนที่เห็นคุณพ่อเอาบอระเพ็ดเนี่ย ใช้ทำอะไรบ้างครับคุณอา
ไม่ใช่ให้ไก่กิน
ให้ไก่กินนะ
ให้วัวกินที่เห็นหลักๆเลยนะ
ไก่กับวัว
อืมแล้วนั้นก็แม่ก็ฉลาด
อ๋อ ทำไมครับ
ตอนห้าเวลาลูกอยากให้ลูกยานมพ่อ พ่อก็เลยบอกอันนี้แม่แม่ก็เลยทำให้ลูกไม่ต้องกินนมต่อ
อืม ครับผม โอ้ ได้ของดีแล้วนะครับคุณอา
เยอะ
โอ้โห เยอะขนาดนั้นเลย
หนอ มันตัดทิ้ง
บอระเพ็ดนี่ช่วย ทำให้วัวนี่ แข็งแรงได้ไหม
เจริญอาหาร
เจริญอาหาร
กินอาหารได้เยอะเออเขาบอกว่าพยาธิด้วยนะ
อืม ตั้งแต่เราทำนี่รู้สึกว่าวัวสภาพดีขึ้นไหม
ไม่ค่อยไม่ค่อยจะฉีดยาเท่าไหร่นะ
เนี่ยแหละครับ
อืมฉีดแต่จะเวลาจำเป็นดูแลอาการเขาอย่างเป็นไข้อะไรไข้สามวันอะไรเนี่ย
ครับผม
จะดูอาการของอย่างนี้ จะฉีดแล้วช่วงหลังคลอดอะไรเงี้ย
อ๋อ
ฉีดให้ดูแลแล้วพวกยาบำรุงบ้างบ้าง
ครับผม
ดูดิ
แต่หลักๆแล้วก็
อืมอันนี้แหละทั้งวันอืมทั้งวันตลอดใช้ตลอด
แทบที่จะไม่ต้องใช้เลยเนาะ ยังไง
ไม่เคยขาด
ที่นี่นะ
อืมใช้ตลอด
เลี้ยงมากี่ปีแล้วครับ
อุ้ยตั้งแต่สมัย ถ้าจะเลี้ยงมาเลี้ยงตัวเองจริงๆน่ะสิบกว่าปี แต่ถ้ารุ่นแม่เราก็เลี้ยงตั้งแต่จำความได้ก็มีอยู่แล้ว
วัวควายนะ
อืม
แล้วก็ทำแบบนี้มาตลอด
ทำมาตอนนี้พ่อก็ทำ
แช่น้ำ
แช่น้ำ ไอหมักอันนั้นก็ยังมีอยู่
เมื่อก่อนเรามีหมักน้ำน้ำตาลไหม
นี่
หมักน้ำตาลนะ
อืม
คุณอาทำมานานแล้วนะ
นานแล้วนั่งตั้งแต่เริ่มมามีกากน้ำตาลนะ ตั้งแต่กลับมาเลี้ยงรุ่นใหม่นี่เขามีกากน้ำตาลแล้วก็เริ่มทำเริ่มทำ
อ๋อ ครับผม รุ่นเมื่อก่อนนี่แช่น้ำเปล่า
ทำน้ำเปล่าอย่างเดียว
ต้องต้องผสมเกลือผสมอะไรไหม
ต้มผงต้มบางบางตัวเขาให้กินกินอยากให้กิน สดๆนี่แต่เขาไม่กิน เคยป้อนแล้วเขาไม่กิน
อ๋อ วัวที่นี่ไม่กิน
ไม่กิน
ต้องผสมกากน้ำตาล
อืมตั้งแต่น้ำตาลแล้วก็เกลือนิดหน่อยแล้วก็ใส่น้ำเงี้ยกิน
ครับผม
จะมีบางเจ้าเขาบอกว่าใส่น้ำข้าวอะไรสาวข้าวใช่ไหม
ครับผม
สาวข้าวแล้วก็น้ำสาวข้าวแล้วก็ข้าว
อืม
เศษข้าวอะไรเนี่ยนะ
ครับผม
บอกว่าน้ำนมดีจริงป่ะไม่รู้จะดูจะก็ลองทำดูเนาะ
อ๋อ จะลองทำดูนะ แต่ยังไม่ได้ลอง
ยัง
<chuckles>
วัววัวของนี่มันน้ำนมมันก็ไม่ค่อยดีอ่ะ น้ำนมน้อย
ครับผม
ดูดสองจวบหาย
อ๋อ
ก็อยากลองดูมันเหมือนเหมือนที่เขาว่าจริงหรือเปล่า
น้ำซาวข้าว
น้ำเต้าข้าวแล้วก็เศษข้าว
ครับผม
แล้วก็อะไรเออรำรำด้วยรำอืมรำละเอียดอืม
รำด้วย แล้วก็ผสมต้นบอระเพ็ดด้วย
อืมเห็นเขาว่างั้นนะ
อืม
หลายเจ้าเลยเขาแนะนำมาหลายอย่างนะ
ครับผม
จะลองดู
แสดงว่าต้นบอระเพ็ดนี่มันเป็นอาหารสรรพคุณนะ ไม่ใช่ยาสรรพคุณเนาะ
อืม อาหาร
อืม
แต่ถ้าสับเป็นชิ้นเล็กๆแล้วเขากินอยู่
สับยังไงครับคุณอา
สับให้มันเล็กๆเลยอ่ะแล้ว
อ่ะไหนลองสาธิตให้ดูสักชิ้นหนึ่งดิ
สับเออสับเป็นเล็กๆสับตรงนี้นะ
ขนาดไหน อ่ะ
เล็กๆอย่างนี้นะ
อ๋อ ถ้าซอยอย่างนี้นะ
เออซอยเล็กๆให้เขาใส่กระรำอะไรนี่เขากินนะ แต่ถ้าเห็นเจ้าอื่นนะเขา
อ๋อ ตัด
ตัดอย่างนี้ ใส่ปากเขาก็เคี้ยวงอบๆแต่ของเราต้องล่อต้องใส่รำใส่กากน้ำตาลเขาถึงจะกินนะ
อ๋อ ครับผม
แต่เรามันไม่ขี้เกียจไม่ใช่ว่าไม่มีเวลาหรอกเราขี้เกียจ
อืม
ที่จะมาซอยเล็กๆอย่างเงี้ยนะ
ครับผม เสียเวลา
เออเสียเวลาด้วยขี้เกียจไม่ได้เสียเวลาขี้เกียจ
โยนใส่น้ำง่ายกว่านะ <chuckles> แบบนี้นะ อ๋อ
อืมเนี่ย
ครับผม
เรียบร้อย
เป็นยาด้วย
อืมเขาให้น้ำสะอาด
อันนี้คืออาหารลับเลย ยิ่งกว่าหัวอาหารเนาะ
ไม่รับหรอก ถูหมดแล้ว
อู้ ไหนครับมีอะไรบ้าง
หมดแล้วหมดแล้ว นี่นี่
อ๋อกากน้ำตาล
เออกากน้ำตาลแล้วก็บอระเพ็ดยังไม่ได้ทำใหม่หมดแล้ว
ครับผม
อืม
ใช้ยังไงครับพวกนี้
ก็ตัดทุบๆแล้วก็เติมน้ำแล้วก็น้ำ
แล้วก็
เกลือนิดหน่อยแล้วก็กากน้ำตาล
แล้วเอาไปให้วัวกินยังไงครับทีนี้
ไปไว้สัก สามวัน
อ่า
แล้วจับกอกใส่ขวดนี่ขวดนี่คนละขวดเนี่ย
อ๋อเรากรอกใส่ขวด
จับกอกปากเออแล้วจับกอกปากเลยแค่เห็นเขาก็อ้าปากแล้วเขาชอบมันหวาน
อืม ครับผม
หวานกากน้ำตาลหวานเค็มๆเขามั้ง
อืม
แต่ถ้าไอตัวกำพร้าที่แม่เขาตายอ่ะ เนี่ยขวดนมเขาใส่ขวดนมเขา
อ๋อ
แต่เห็นขวดนมแค่นั้นแหละพวกดิ้นเลย
ทำไมครับ
ชอบ
อ๋อ
วิ่งมาหาเลย
มีกากน้ำตาลมีบอระเพ็ดแล้วมีเกลือ
ก็เลยมีเกลือหน่อยเกลือแกงเราอะเนาะ
เกลือแกงนะครับผม เห็นคุณอาบอกว่าเลี้ยงวัวช่วงนี้ราคาถูก
เราไม่ได้ลงทุนอะไรนี่
ๆอืม
ใช่ไหม
ครับ
เราไม่ได้ลงทุน
ขาดทุนไหมขาดทุนไหม
ไม่ขาด ฟางก็จากนาเรา
ครับ
ขาดที่ไหนอะพูดถึงว่าขาดอะ ถ้าจะขาดทุนหรือขาดก็เราเหนื่อยนิดหน่อยแต่เราก็มีความสุขตรงนี้ได้อยู่กับเขาอะ
อืม
ไม่ขาดทุนนะเราไม่ได้ลงทุนอาหารเราไม่มีเราก็ไม่ให้กินเราหาสามอาหารเสริมต้นกล้วย
ครับ
แล้วต้นกล้วยแล้วก็ รำนะ
ครับผม
เราก็มาคลุกไอ้
อืม
กากน้ำตาลก็ไม่กี่บาทกะลอนหนึ่งก็ใช้ ไป
ใช้จนลืม
เราจะลืม <laughs> ทีเดียว
<chuckles> แสดงว่าทุกวันนี้เลี้ยงใช้คำว่าต้นทุนต่ำได้เลย
อืม
ไม่ต้องซื้ออะไรให้กินเลย
เลี้ยงเพราะตรงนี้ใจรัก รัก สุขมีความสุข <laughs> จริงมีความสุข
เอาดี
ไปแล้วมาคุยกับเขาเนี่ย
ๆเอา ความสุขยังไงบ้างครับคุณอา
แล้วก็มันก็จะเช้ามาก็อยู่กับเขาเห็นกับเช้ามาให้เขากินฟางก่อนก็คุยกับเขาเล่นกับเขา
อ่า
อืมตอนเย็นนะเนี่ยพาเนี่ยไปเอายายกลับบ้านแล้วก็วิ่งไปมาก็เข้าเขาก็มาเคี้ยวเอื้อง
อ๋อ
งอบงอบงอบแล้วมองเขาก็มีความสุขอยู่คนเดียวก็มีความสุข
ทุกวันนี้นะ
เขาไป เขาไปทำงานก็เรื่องของเขา เราก็อยู่ของพวกเขาไป
อืม
เนี่ยพอถึงเวลาเขารู้
ครับผม